ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเทสจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกแล้วครับเพื่อนนะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ นิ่งแล้วครับเป็นสูตรที่นิ่งแล้วก็ ทำประจำแล้วก็แดงดีครับ ครับมื้อนี้ก็สิเอาปลาแดกมาใส่ด้วยพี่น้อง เป็นสูตรที่ผมทำแล้วเห็นผลดี นะครับนั่นคือการใส่ปลาแดกนะครับหรือปลาร้านะครับซึ่ง เป็นปลาร้าดิบๆนะครับ วันนี้มีน้ำหนึ่งลิตรครับแล้วก็เป็นน้ำประปานะครับประปาแถวบ้านผมเนี่ยเป็นประปา ตามหมู่บ้านครับ ชนบทบ้านนอกครับซึ่งเขาไม่ใส่คลอรีนเยอะนะครับเพื่อนนะ นี่เป็นปลาร้าครับปลาแดกบ้านเฮาครับ ครับหอมหอมครับพี่น้องปลาแดก ครับ เดี๋ยวเรามาทำสูตร เบสิกนะครับอันนี้เป็นเบสิกเราก็จะใส่น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนะครับ ส่วนปลาแดกขันเราจะใส่ทีหลังนะพี่น้อง ปลาแดกใส่ทีหลังแล้วก็ ใส่น้ำปลาครับผงชูรสก่อนเนาะอย่างละหนึ่งช้อนครับ ครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าใส่หัวเชื้อหัวเชื้อเนี่ยใส่เท่าไหร่นะครับ หัวเชื้อเนี่ยผมใส่หนึ่งแก้วเป๊กก็แดงเหมือนกันครับ ถ้าเรายิ่งใส่เยอะมันยิ่งแดงครับ โอเคผงชูรสหนึ่ง ช้อนนะครับ อันนี้เราใส่ไข่ก่อนนะครับเนาะนะครับใส่ไข่ก่อนนะครับ นี่เป็นสูตรเบสิกเลยเนาะสูตรเบสิกธรรมดาทั่วไปเราจะใส่น้ำปลาผงชูรสแล้วก็ หัวเชื้อนะครับแต่ว่าสูตรผมเนี่ยผมจะใส่ปลาร้าด้วยนะครับเนาะมันจะแดงดีแล้วก็แดงเร็วนะครับ นะครับลงไปคนละหนึ่งช้อนนะครับใส่มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ใส่มากกว่านี้เนี่ยทำดูแล้วมัน มันกลับมาเป็นสีเขียวครับมันไข่เยอะเกินครับซึ่งน้ำเนี่ยมันน้ำน้อยนะ แค่หนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตรกว่าๆครับ ถ้าเราอยากใส่ไข่เยอะนะครับให้เราทำให้เราทำขวดใหญ่ๆครับ ขวดห้าลิตรหกลิตรนะครับ ใส่ไข่เยอะได้ครับอันนั้นนะใส่ไข่หนึ่งฟองก็ได้นะครับ หรือว่าสามช้อนก็ได้ครับถ้าเป็นขวดน้ำหกลิตร นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขวดหนึ่งลิตรก็ใส่น้ำช้อนใส่ไข่ช้อนเดียวพอนะครับ ครับ หนึ่งฟองเนี่ยสามารถขยายได้ประมาณ หกเจ็ดขวดนะครับ โอเคนะครับอันนี้ไข่เรือก็ผสมไปเลยนะครับ โอเคครับอันนี้จะเป็น การใส่ปลาร้าครับ ปลาแดกนะครับ ปลาแดกที่เราสิใส่ ช้อนเดียวคือกันพี่น้อง ใส่ช้อนเดียวช้อนเดียวนะ พี่น้องอาจจะใส่เป็นโตก็ได้ได้พี่น้องใส่เป็นโตก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นเป็นน้ำก็ได้เป็นโตก็ได้นะครับ ใส่โตปลาแดกลงไปโตนึงแล้วก็ใส่น้ำลงไปซ้อนนึงก็ได้ครับพี่น้อง แดงคือกันนะครับสีงามพร้อมครับ แล้วก็ผมบ่แนะนำด้วยพี่น้องปลาแดกสุกนะครับบ่แนะนำปลาแดกสุกด้วยพี่น้องปลาแดกสุกเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำใสกิ๊กเลยพี่น้องใส่ปลาแดกสุก ปลาแดกต้มปลาแดกขวดนะ เพราะว่าเขาปรุงรสมาแล้วมันมีความหวานนะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดบ่ได้นะครับ อ่า ครับเพิ่นบ่มักหวานพี่น้องเพิ่นมักเค็มเพิ่นมักนัวนะครับ นะครับจุลินทรีย์สายอีสานครับ <laughs> ใส่ปลาแดกนะครับ ปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานะครับหอมๆนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องใส่เป็นโตไปเลยพี่น้องครับนี่ใส่เป็นโตโตหนึ่งไปเลยครับนี่ แดงคือกันครับ แห้งสีงามครับตัวใดใส่ปลาแดกนี่สีงาม นะครับ พอเราใส่หัวเชื้อเสร็จแล้วเราก็ เขย่าตากแดดนะครับ ประมาณเจ็ดวันจะเริ่มแดงครับ เจ็ดวันมาดูเนี่ยแดงหมดเลยครับขยายวันแรกเนี่ยมันจะเป็น สีชมพูนะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อที่แดงแล้วแดงแป๊ดเลยล่ะครับแดงดีนะครับ แดงดีเงาสะท้อนแสงครับแดดส่องครับ ทีนี้ผมจะมาขยายครับก็คือ การขยายเนี่ย เดี๋ยวผมจะกะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นแก้วเป๊กด้วยพี่น้องพี่น้อง คุ้นเคยบ่พี่น้อง คุ้นเคยไหมนะครับ <laughs> อันนี้เป็นแก้วเป๊กนะครับแล้วก็ประมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับหรือ สี่สิบห้า มลนะครับ สี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ โอเคประมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับก็ใส่ลงไปเลยครับนี่ประมาณหนึ่งแก้วเป๊กนะครับ นะครับก็ เป็นแก้ววัดตวงครับเนาะจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยวัดเท่าไหร่ไม่ค่อยกะไม่ค่อยเอาแบบ เต็มเต็มสูตรนะครับซึ่งมันไม่ตายตัวครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะสามารถใส่เยอะๆก็ได้ครับยิ่งแดงเร็วนะครับไม่ต้องกะไม่ต้องตวงอะไรเลยครับใส่ลงไปลง เทลงไปเลยนะครับหัวเชื้อนะครับแดงเหมือนกันครับแดงเร็วด้วย ยิ่งถ้าเราใส่หัวเชื้อเยอะครับยิ่งแดงดีนะครับ อันนี้ผมกะให้ดูเฉยๆเนาะผมให้ดูเฉยๆว่า ใส่ประมาณไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเทลงไปเลยนะครับเทลงไปให้มันเกือบๆเต็ม อ่าเกือบๆเต็มขวดครับแต่ไม่เต็มขวดครับ ไม่เต็มขวดเนาะอ่าเว้นช่องว่างอากาศไว้นะครับ อีกละ จะขึ้นมาประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ เพราะว่าผมใส่น้ำประมาณนี้พี่น้อง ประมาณขีดตรงคอขวดนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคันเราอยากให้น้ำมันมันแดงดีนะครับ ใส่ไปเลยครับสองแก้วเป๊กนะครับ แห้งแดงเร็วนะครับแห้งแดงดีพร้อม นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่หัวเชื้อเยอะ ใส่หัวเชื้อหลาย มันก็แห้งแดงดีครับพี่น้องนะครับแต่ว่ามันสิเปลืองครับ เปลืองหัวเชื้อนะครับเพราะว่าเราใส่น้อยเพราะว่าอย่างที่ มันจะได้หลายขวดนะครับ คันใส่หลายก็ได้น้อยขวดนะครับ สูตรจริงๆแล้วเนี่ยมัน ไม่ต้องกะนะครับไม่ไม่ต้องเอ่อวัดตวงก็ได้ครับ เทลงไปเลยนะครับเทลงไปแล้วก็ให้มันขึ้นมาประมาณสองข้อมือหรือหนึ่งข้อมือก็ได้นะครับ หรือเกือบเกือบเต็มขวดนะครับแต่ก็เว้นช่องอากาศไว้นิดนึงครับให้มีอากาศอากาศบ้างครับเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยผมสิใส่สองแก้วเป๊กให้พี่น้อง เพราะว่า อ่ามันสิเป็นเร็วนะครับ มันจะเป็นดีนะครับ นะครับ แต่ว่าคันเฮาอยาก ประหยัดหัวเชื้อเนี้ยก็ ใส่แก้วเป๊กเดียวก็ได้ครับ แบบนี้ก็พอนะครับ หรือถ้าเราอยาก ใส่เยอะนะครับ ก็ใส่สองแก้วเป๊กก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่แก้วเป๊กเดียวก็ได้ หรือใส่แก้วเป๊กเดียวก็ได้ แดงเหมือนกันนะครับ แดงเหมือนกันครับ ใส่สองแก้วเป๊กเนี่ย ก็คือใส่หัวเชื้อเยอะเนาะอ่ามันก็เป็นเร็วเหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำแล้วเห็นผลดีครับ แดงดีแน่นอนครับ อ่าใส่หนึ่งแก้วเป๊กก็แดงสองแก้วเป๊กก็แดงครับ หรือเกือบเต็มขวดนี่ก็แดงครับ ยิ่งแดงดีนะครับ การที่ เราจะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันแดงดีแดงเร็วแดงสีสวยนะครับ ใส่หัวเชื้อเยอะนะครับ แดงดีนะครับ ไม่ได้แปลว่าไข่เยอะนะครับ ถ้าเราไข่ใส่ไข่เยอะนะยิ่งยิ่งไม่แดงครับ คนละอย่างกันเลย ถ้าเราใส่ไข่เยอะนี่ไม่ได้ครับ นะครับ ก็ เราก็จะเหลือหัวเชื้อเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ ถามว่าผมขยายแล้วผมมาเขย่าทุกวันไหมไม่ครับ ผมเขย่าแค่ สองสาม วันแล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็ตั้งขวดไว้ ธรรมดาเลยครับ ไม่ได้เขย่าอะไรเลย มันก็แดงของมันนะครับ เพราะว่าผมบางทีผมก็ลืมมาเขย่ามันก็แดงเหมือนกันนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมา ใส่อีกนะครับ มันอาจจะน้อยเกินไปครับหนึ่งแก้วเป๊กครับ แต่ก็หนึ่งแก้วเป๊กเนี่ยถามว่าแดงไหมแดงครับ แดงแน่นอน แดงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเติมลงไปอีกหนึ่งแก้วเป๊กนะเป็นสองแก้วเป๊กไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้แดงเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ครับ ยิ่งเราใส่หัวเชื้อเยอะมันยิ่งจะแดงเร็วขึ้นนะครับ นะครับ แก้ว สี่สิบห้า มลนะครับ มิลลิลิตร นะครับ นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดู สูตรใส่เกลือ แล้วก็ สูตรแบบธรรมดา แล้วก็สูตรใส่ทรายนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมพาดูกันนะครับ ว่าการใส่เกลือเนี่ยแดงไหม นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ขวดละ สองแก้วเป๊กนะครับ สูตรนะครับ แดงดีนะครับ สูตรนี้นิ่งแล้วนะครับ แล้วก็อีกเจ็ดวันมาดูกันนะครับ มันจะเป็นสีอะไร สีแดงดีไหม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ แล้วก็เขย่าแล้วก็ตากแดดนะครับ ผมจะพาดูครับที่ผมใส่เกลือนะครับ อันนี้ใส่ทรายครับ เอาทรายใส่สังเคราะห์แสงมาขยายครับ เริ่มแดงแล้วครับ แต่ว่านานเป็นเนาะนะครับ นานแดงครับ อันนี้ก็ใส่เกลือครับ เริ่มแดงแล้วนะครับ แต่ก็มาในทางที่เป็นสีแดงครับ ไม่เขียวเนาะ อ่า แดงครับ เริ่มแดงแล้วครับ ใส่เกลือก็แดงเหมือนกันครับ ใส่เกลือ แต่ก็นานแดงครับ ใส่เกลือนะ อันนี้ใส่ธรรมดาครับ น้ำปลาผงชูรส แล้วก็น้ำปลาดิบๆครับ แดงดีเหมือนกัน สีสวยงามนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้เอามาฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืม กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งครับผม ครับ วันนี้ก็พามาทำ สูตรประจำนะครับ สูตรนิ่งแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ สวัสดีครับ